สวัสดีครับผมบอลคนป่านะครับคลิปนี้บอกเลยว่า โคตรมัน
Who wants to play a game?
ตอนนี้เนี่ยนามาเล็กคือตัวกากเต็มทุกพื้นที่เลยนะครับด่ากันทุกวันว่าลิโลนะมันกาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะงั้นวันนี้เราก็จะหยิบลิโลป่ากันนะครับน่าจะไม่มีดราม่าเพราะว่าเขาด่าแต่ลิโลนะอันนี้ล้อเล่นนะ <laughs> จริงๆคลิปนี้เนี่ยก็มีคนท้า challenge เล่นลิป่าเข้ามานะครับเพราะงั้นเกมนี้เราจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดแต่ว่าดาร์ทีมเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบแปลกนิดนึงนะครับไม่รู้ว่า damage จะพอไหมนะ เริ่มต้นมาทีมก็ค่อนข้างเป็นงานนะครับมาเตรียมตัวช่วยลิฟาร์มนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนสลิมนี่เข้าห้องมาแบบไม่รู้ว่าเกมนี้มี challenge อยู่นะครับก็เหมือนกับว่าน้องเขาจะตกใจนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันฟาร์มค่อนข้างช้านะครับตอนแรกก็กะว่าจะใช้ทูฟาร์มนะครับแต่ว่าไปมาเขาไม่เอาดีกว่า
Everyone needs
<laughs> และนี่ก็ฟาร์มช้าซะจนลูกอี้สงสารเลยนะครับมาช่วยฟาร์มนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมดสี่สิบห้าวินาทีแล้วนะครับก็เพิ่งฟาร์มตัวที่สองนะครับ
On the case.
หลังจากที่ทีมตรงข้ามเนี่ยรู้ว่าเราฟาร์มแน่นอนแล้วนะครับเขาก็ตัดสินใจที่มาเวทป่าทันทีนะครับด้วยความที่ว่าน้องอลิสกับตัวก็เตี้ยนะครับขาก็สั้นนะครับสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ในแต่ละ challenge เนี่ยผมก็รู้สึกได้ถึงหายนะตั้งแต่ชื่อ challenge แล้วนะครับเพราะงั้นผมก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มนะ มี creep ตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องเอานะครับแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้โหฟาร์ม creep ได้แบบน่ารักมากเลย
I hide. You
ข้างล่างก็ได้ creep มาตัวหนึ่งครับเดี๋ยวไปต่อที่มังกรครับ ต้องรีบสีนะ และนี่ตีเมื่อไหร่จะตายเนี่ย <laughs> คนดูนี่รู้สึกว่าน่าจะกำหมัดไม่มากก็น้อยแล้วนะ <laughs> ฟาร์มช้ามากเลย
La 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 la.
โอ้โอเมก้ามา ตอนนี้ก็ทดสอบ damage กันนิดหน่อยนะครับ โอ้โห stun แทบไม่สะเทือน <laughs> มี damage นะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะรีบขึ้นจอไว้ขึ้นมาเลย ตรงมังกรเยอะครับ ตรงนี้น่าจะพอเล่นได้โอ้ทาร่าสวยครับตรงนี้ ต้นเกมนี่ <laughs> จะเรียกว่าไงดีกูดาวนานนาน ไวโอนี่เริ่มข้างแล้วครับ โอ้ไวโอ นี่เห็นเราเป็นอะไรดีไวโอนี่ <laughs> ไล่ยิงมันหมุนหมา โอ้โหเอาสดเรียบร้อยคนละนานเลย มาครับกันแล้วครับลุยกันต่อครับตอนนี้น้องเจนนี่ก็ donate เข้ามาให้ยี่สิบบาทครับขอบคุณมากๆเลยครับ ต้นเกมก็สกอร์ค่อนข้างตามนะครับสกอร์ก็เป็นสี่ต่อหกนะครับ ตอนนี้ก็สังเกตได้เลยว่าทุกคนต้องช่วยอลิฟาร์มนะครับ <laughs> โคตรลำบากเลย ตอนนี้คลิปเราหลายๆคนนี่ก็พยายามที่ช่วยกันเฝ้าดู buff แดงนะครับ
The iron defense line has disappeared.
โอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยมาเยอะจัด
Send in the ballista.
เฮ้ยแล้วกินกบรวบสวยเกิน โอ้โหแล้วนี่สุดยอด combo โอ้โหอลิสกินกบบอนนี่โอ้โหวงแตกเลย โอ้เดือนเกิน แล้วนี่บอนนี่เลือดน้อยครับกดกอไปเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห นี่แบบ combo ในฝันเลยเนี่ยโคตรเถื่อน อ่าตอนนี้คนดูน่าจะเริ่มใจชื้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอตัดเข้าสู่หน้าสักครู่ครับ
I need backup.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ มาครับโฆษณาจบแล้วครับลุยกันต่อครับ <laughs> วันนี้บอกโคตรสวย
Lane tower is under
<laughs> สวยจริงสวยจริง ตีปูไหมครับ
Slayer has been
เดี๋ยวนี้ดักกันนี้นะ
amazing.
อีกกบมาละ ไปครับคอยสักคอมโบ โอ้โหเรียบร้อยงี้ โอ้โหแตกเลย โคตรเถื่อน รวบอันตีล็อกขา เถื่อนจะ ตอนนี้สกอร์เป็นสิบต่อเจ็ดแล้วนะครับ เกมพลิกเฉย
Attack.
ตอนนี้เกมก็เริ่มไหลนะครับ ทีมก็ได้ค่าอย่างต่อเนื่องนะ แต่ว่าไวโอครับอยู่ดีไวโอนี่รวยเฉยไล่ยิงยับเลย
Our middle lane tower is
โอ้แล้วกลายว่าเลนล่างตายไปสองครับ ส่วนโอเมก้านี่ก็ค่อนข้างซาเนี่ย แต่ว่า damage เราเหมือนตดแมวครับ ตะลิมมาเพื่อน เวลาเข้ามา
Slayer lane tower is under attack.
โอ้โห โอเคครับยังปิดคิวได้
Our Slayer
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มรวมตัวแล้วนะครับตอนนี้เขารวมอยู่ที่เลนล่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยไวโอเริ่มรวยนะครับ ก็ขอแวบคิวกลางกันนะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับพอเขารวมตัวขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอ้เราสู้ยากเรื่องนะ อ่ะตรงนี้ตามได้แค่นี้ครับกลัวเขาอยู่ในพุ่ม
The brush.
เดี๋ยวผมขอดันคิวไปต่อนิดนึง ได้นิดนึงก็ยังดีครับ <laughs> ตัวง่อยแล้วกัน เดี๋ยวให้ชุดต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นเป็นจอก่อเวทขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดสินใจใช้อันติเคลียร์ไปนะเพราะว่าเริ่มเคลียร์ช้าๆแล้วนะครับ สรุปเลนกลางนี่เราเสียสองอันติเลยนะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าฟาร์มไวขึ้นนะครับตอนนี้รู้สึกฟาร์มไวขึ้น ตรงนี้ ulti อีกสองวิครับ ตายครับตรงนี้ ยัดไป โอ้ยเรียบร้อย โอ้ damage เริ่มมาครับ ตอนนี้เราตายไปสองแล้วทีมเขาตายไปสามนะครับค่อนข้างได้เปรียบเลย แต่ว่าทาร่าตายครับ อันนี้ก็จบ fight ไปครับเดี๋ยวกลับเข้าไปฟาร์มมันต่อครับ ต้องฟาร์มเยอะหน่อยอเล็กนี่มันจะเก่งตอนของเต็มอย่างเดียว <laughs> รู้สึกลำบาก ตรงนี้เดี๋ยวใช้ ulti ฟาร์มมาเลยนะครับไปดิ เพราะเดี๋ยวต้องไป buff แดงด้วย buff แดงนี่อีกแปดวินะครับ ถ้า buff แดงมานี่ผมว่าน่าจะเก่งขึ้นเยอะนะเพราะว่า ulti จะได้ติด slow ด้วยนะครับ จะได้ติดหนักหน่อยอะไรเงี้ย
Let me get the buff.
ตอนนี้ผมขอนะผมขอนะอย่าเพิ่งเอานะ
Our middle lane tower
<laughs> ไปว่าตอนนี้ดีอลิสการเงินอันดับหนึ่งเนี่ยครับ แล้วตรงกลางมีตะลุมบอลครับ โอ้ระยานเข้าโอ้โหประวัติชัดเจนโอ้โหเกินโอ้โหเรียบร้อยผม แต่ว่าทีมเขากลายเป็นว่าตายไปสามครับแล้วเมื่อกี้เราได้คิวด้วยครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูเพื่อนเราเล่นกันบ้างนะครับ ทีมเรานี่พยายามที่จะดันตรงกลางนะสเลมไปตัดฟ้าเขานะครับ เอาจริงตรงนี้เนี่ยน่ากลับมาเอาทางดัสเซเยอร์นะครับ มาครับกันครับลุยต่อครับตอนนี้ทีมเรามีตะลุมบอลกันนะครับ อย่านี่เริ่มคังแล้วเนี่ยไล่ฆ่าสลิมแล้วนะ แล้วตรงนี้ครับวางตีโดนสามตัวแต่ว่าได้แค่นี้ครับโอ้น่าเสียดาย
Under attack.
damage ป๊อกแป๊กมากเลย เอาไม่ถึงตายเดียว ตรงนี้ทางทาร่าครับปิดลูอี้ได้ครับแต่ว่าไปเสียคิวให้ทางไวโอครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ไวโอนี่ รวยมากเลย อันตรายแล้วนะ
Our base tower is under attack.
โอ้โหโอเมก้านี่สุดจัด เราต้องคอยกันลมกลางครับแล้วเวล่าจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหโซโล่คิว โอ้เวล่าล่างแรงเลยครับเจอป้อมยิงอีกสองนัดด้วย โอ้ยังแรง damage ตอนนี้ผมเริ่มมานะ หลังจากที่ได้จอกก่อนนะครับ ตอนนี้การเงินโดยรวมเนี่ยก็ตามอยู่พันห้านะครับ เกมตามนิดหน่อยครับแต่ว่าไวโอโดยรวมแล้วถือว่ารวยมากครับการเงินนี่ตอนนี้ไวโอนี่มันนำโด่งเลย
Been defeated.
ไวโอนี่เงินเยอะกว่าผมพันหนึ่งอ่ะ
Attack the enemy tower.
ผมพลาดทีโดนไวโอยิงตายนะ ตอนนี้ก็พยายามเล่นฟาร์มขึ้นมานะครับหาตามไปก่อนนะ ยังตามอยู่นะครับ ตอนนี้ก็พยายามดูวับแดงไปครับ
Enemy Dark Slayer has been summoned.
กินกบไปนะครับแต่ว่ารวบไม่ถึงครับ ตอนนี้ถอยครับยานไม่ปิดละ โอ้แล้วกินกบครับไปผิดทางครับเรียบร้อยโอ้โห ตอนนี้ผมเตรียมตั้งรับเลยครับอันตีไม่มีครับตอนนี้ แต่ว่าเพื่อนเราไปเล่นต่อครับหัวอันตรายแล้ว
Our base tower is under attack.
โอ้โหแล้วเสียทาร่าครับตรงนี้ โอ้โหแล้วไอโอยิงผมครึ่งหลอดโอ้โหโคตรเถื่อน ตอนนี้ผมก็พยายามเดินๆนะครับเผื่อเห็นไวโอนะครับจะได้ skill สวนสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเมก้านี่เดินมาเปิดแบบก่อนนะครับ แต่ Dark Slayer มันจะเข้าครับ ทีมเราตายสองคนนะ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวรีเลือดกันครับเลือดน้อยเหลือเกินครับ ulti ไม่มีด้วย
Under attack.
ตรงนี้ต้องระวังครับ แต่ตรงนี้กินกบเกิดแล้ว รอจังหวะเลย
Is under attack.
โอ้ยโอเมก้า สามวิครับไม่ตีครับ
Keep an eye on the tower.
ไปครับลุย ตอนนี้ได้จังหวะสวนแล้ว วีล่าครับตามไปแล้ววิ่งตามเลย ทาร่ามา โอ้สตันไปครับ ตามต่อครับเรียบร้อยเมื่อกี้ เอาแค่ตรงนี้พอแล้วโหแต่ว่าทาร่าไปโดน โอ้ทาร่าจะเย็นโอ้ไวโอนี่ยังด้วย โอ้โหทาร่านี่ล่วงเลยไวโอนี่แรงจัด ต้องสมแล้วครับ ไม่โดนด้วย จับไงดีทีนี้ โอ้ยโอเมก้าโอ้โห แรงเอาเรื่องเนี่ย โอ้ยไวโอโอ้โหเรียบร้อย โอ้ยโอเคสองพัน แต่ว่าไฟนี้ยังดีครับวันนี้ปิดโอเมก้าได้ครับแล่นไป มาครับกันแล้วครับดูกันต่อครับตอนนี้เราก็ได้มงกุฎขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตรงกลางนั้นเล่นอยู่ครับ โอ้วีล่าครับเรียบร้อยยี่ โอ้ยระยันโอ้ตกใจ โอ้ วิ่งไปเจอยาวพอดี แต่ตรงนี้มีนัวครับสตันดักนาคอสครับเรียบร้อยโอ้ ยานล่วงเลย แล้วก็ตรงนี้ต้องมีคนกลับไปกันข้างล่างคนหนึ่งเนี่ยครับ แต่ทาร่านี่เครื่องแรงครับโดดเข้าหลังป้อมครับกิ้งกกตาครับเรียบร้อย โอ้โห ตรงนี้ต้องดักนิดนึงครับ โอ้แล้วโลอี้โอ้โหเกินโอ้โห โลอี้ก็ skill ดักอนาคตเหมือนกัน เรียบร้อยเลยกระเด็นไกลจัดเลย แต่ตอนนี้ก๊อตใกล้จะเกิดครับ โอ้แต่ทาร่าไปแล้วครับเข้าสุดเลย โอ้ยโอ้โหเข้าบอลทันอีก โอ้โหวิ่งสี่คูณร้อยครับโอ้โห โอ้แล้วสวนหน้าโอ้ยังสวย เฮ้ยน้องไม้ทำดีครับช็อตนี้ น้องไม้ที่ได้สลิมนะครับแต่ว่าเจอเวลาปิดคิวครับเรียบร้อย มาครับกันแล้วครับลุยกันต่อครับตอนนี้ทีมเขาก็เหมือนจะกำลังตีกอสเลเยอร์อยู่นะครับเราต้องเข้าไปกวนนะ แต่ว่าคลิปกลางเข้าครับผมต้องการอีกนิดหน่อยครับได้อาวุนี่ครับ โอ้เราไวโอครับเอาก๊อตได้ครับแล้วมีนัวครับตรงหน้าก๊อตเลย ในคอมโบในตำนานครับเกิดขึ้นอีกครั้งครับกิ้งกบเข้าไปรวบครับอันตีตรงนี้บอนนี่ตามต่อครับเรียบร้อยครับตายไปสองเลย โอ้ยังเคลื่อน โอ้และนี่ก็ทางคุณเนมนะครับมี donate เข้ามาเพื่อขอเล่นเออออกมาใส่ full damage นะครับจัดไปครับผม ตอนนี้ทาร่าก็ตายอยู่นะครับ และตรงนี้จังหวะนี้ครับไล่โอเมก้าแล้วกัน โอ้แต่ว่าหยานมาครับโอ้โห หยานงอกแล้ว การรอสักหน่อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห หยานโคตรแรง สลิมครับโอ้โหสู้ขาดใจ และคอมโบครับโอ้โหแล้วห่อก็ไปโดนมันกัด โอ้น่าเสียดาย อุตส่าห์รวบมาได้ <laughs> นิดเดียวจริง ตอนนี้ทางทีมเขาก็เริ่มทยอยเกิดนะครับ แต่ก็เลนบนครับมีไฟกันปรับปลายครับกับโอเมก้าครับ มาครับกันครับลุยกันต่อครับ ทีมเขานี่รวมตัวทางเลนบนนะ และมีคนกล่าวไว้ว่าอลิสคือ assassin ครับ โฟกัสไปโอดีๆครับ มาครับจังหวะนี้สวนเข้าไปครับตันมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับตัวคิวโอ้โห แล้วจะไม่บอนนี่มาจากไหนเนี่ยโอ้โหโดนวงเฉย แต่นี่ก็เป็นจังหวะได้เปรียบนะครับ ภาพมันจะเบอร์ๆหน่อยครับกำลังลุ้น <laughs> ลุ้นแล้วสายจะหลุด โอเคครับตอนนี้ทีมเขาตายสี่ครับ แล้วก็ creep เข้าทางเลนบอลครับแต่ว่าซาลิมไม่มาครับ ซาลิมมาช่วยดัน creep ไปครับไม่ไหวแล้ว โอ้ดันยากดันเย็นเหลือเกิน แต่โลอีพยายามจะเข้าบ่อครับ stun ดักเอาไว้ครับเอาแล้วเข้าไม่ได้ครับงี้ มีอีกบ่อนะครับ stun ดักไปอีกรอบครับเรียบร้อยครับโอ้โหแตกเลย มาครับตอนนี้ทีมเขาตายไปห้าครับแต่ว่า creep ยังไม่ถูกดันขึ้นมาครับ แต่ก็ตรงนี้สายหลุดนะครับทำให้ภาพตัดไปนิดนึงครับ แต่ปอมกาเลยครับลอยโอมันจะเกิดครับอันตีดักเอาไว้ครับเรียบร้อย อ่ะโอเคครับจบเกมครับโอ้โหเกมนี้ บวกกันนัวจับ นี่คอมโบ สายเวทถ้ามีกิ้งกบด้วยเดี๋ยวโหโหดเอาเรื่องนะ ไม่ต้องกลัวทอยหรืออะไรเลยนะ เกมนี้เนี่ยทีมเขามีทอยอยู่ถึงสี่คนเลยนะครับ กาวแบบ <laughs> เอามาต้านเวทเต็มที่เลย อ่ะเกมนี้ก็เป็นเกมใน rank คอนสามสิบหกดาวนะครับเกมนี้ก็ได้เป็นเหรียญทอง support ไปนะครับอันนี้เราได้ jungle ไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วก็ เอ็ม พี ก็เป็นของสลิมครับ เอาจริงเนี่ยอลิสถามว่ามันอ่อนไหมผมว่ามันก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะครับถ้าหยิบมาถูก draft นะแต่ว่าถ้าเราจะหยิบไม่สน draft เนี่ย ก็บอกตามตรงว่าทำให้ทีมเล่นยากนะครับเพราะว่ามันแพ้หลาย draft อยู่นะ โดยเฉพาะเวลาอีกฝั่งเนี่ยเป็น draft ที่ตัวหนาหน่อยนะครับบอกเลยว่าต้นเกมนี่โอกาสเกมตามสูงมากครับ เจอเขาโถมบงโถมป้อมเนี่ยอลิสกันไม่อยู่นะครับก็ถ้าอยากจะถามว่า เอออลิสอ่ะมันดีไม่ดียังไงเนี่ยอลิสต้องถาม carry ครับว่า carry ชอบให้อลิส roam ให้หรือเปล่านะครับ <laughs> อ่ะใครเป็น main carry นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับมีความเห็นอะไรกันยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ในเกมนี้มีการออกจอเวทถึงสองอันนะครับคือเกมนี้เอาจริงผมก็ไม่คิดว่าทีมเขาเนี่ยจะออกทอยเยอะขนาดนี้นะ <laughs> ก็เลยเอ่อมาออกทอยชิ้นหนึ่งตอนหลังนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!